ปกติแล้วเวลามีการเสียชีวิต แบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะฮะ มันจะต้องมีการจำลองสถานการณ์ทุกครั้งไหมฮะหรือจะต้องมีการจำลองเมื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่านั้น เงื่อนไขในการที่จะมีการจำลองคืออะไร
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นขั้นตอนที่พยายามจะทำสื่อสารกับสังคมมากกว่า
ไม่มีเลย อืม
ว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ทำการเก็บเนี่ยได้มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับน่าจะเป็นไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องข้อบังคับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นมาตรฐาน
ไม่มีครับไม่
ไม่ได้เป็นมาตรฐานแล้วครับผมเชิญคุณหญิงครับ
เพื่อเพื่อจะให้สื่อต่อเพื่อให้ท่านน้ำแท้แนะนำวิธี
ครับ
แนวทางสากลต้องค่ะ
อ๋อเหรอ
ต้องค่ะ เพราะว่ามันจะบอกเลยว่าการเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุ เริ่มต้นจากการแรกตรวจ แล้วก็พิสูจน์ พิสูจน์ยืนยันพิสูจน์เปรียบเทียบ จากนั้นมีคำว่า reconstruction
อืม
reconstruction คือการจำลองซึ่งเป็นหลักการสากลเป็นมาตรฐาน แต่ของไทยเนี่ยไม่เคยมีหรือน้อยมากแต่การที่บอกว่าไปเหมือนจำลองที่เกิดเหตุนั้นเป็นแค่บางส่วน แต่นี่เสี้ยวหนึ่งของตัวนี้ค่ะก็คือคนที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐานคนแรกเนี่ยจะต้องเก็บโดยสมบูรณ์ทั้งหมด
อืม ครับ
ไม่ใช่ให้พนักงานสอบสวนเป็นคนนำว่าเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้มาประกอบกันเพราะฉะนั้นการจำลองจริงๆต้องได้ภาพทั้งหมดแต่ว่าเราไม่มีกฎหมายค่ะ
ครับ